นะ ดึง มาเนี่ย
ต้องដោះមួយនេះ
เออเออเออต้องจึงต้องได้เลยเออเจ้าให้เออ
ดึงไปข้างหน้าขยับดึงไปข้างหน้า
เออเออขยับดึงไปข้างหน้าต้องซีมต้องไม่เอา
อืม สั้นทำ
ดึงไปข้างหน้าถอยหลังต้องอ่าแล้วอย่าจึงเอออย่าจึงกด
พวกนุ่มจบหาย
จับเรื่องชอบนี่นี่
เออ อย่าจึงทุก
อืม
ซ้ายเจ็บสิ ซ้าย
ไอ้สั้นเก็บเป็นเหรอวะ
เล่เล่เล่ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
ลึกลึกลึก
ตัวลึกตัวลึกตอนนี้
เอง เอง
เฮ้ยอันนี้ลงโพยวะเฮ้ย
ใจ
เฮ้ย
นะอัดกรอบด้วย เฮ้ย
อัดกรอบเลย นี่นะ อันนี้ตึกเจาะหัวใจ เฮ้ยตึกเจาะเฟด
เหมือนกัน
จุกคุ้งฮะนี่
อ๋อนี่จิงจกคู่มหาเสน่ห์ เออสัตว์แคลนเลย
ว่าดอกนี่ตึงบ้านอ่ะ
สนใจติดต่อได้
สนใจรื้อเลย
ใจเลยเจ๋งรื้อจะรื้อรื้อบาน
สนใจรื้อ
เก็บกบมา
ประกอบเอาไปประกอบเอง ไอ้ตาเอ้ยได้ได้ไอ้เปล่ามันเจือเธอระวัง
ช่างรื้องานถนัด
ต่างคนต่างเตือนตระเติมตระหมูไปสอง
โอ้ย เอาไปเคลียร์เคลียร์
อยากเป็นช่างที่ต้องเจ็บ
เอาคราดเอา
มูนว่ะมูนน็อตเบอร์สิบสองจัง กัวกัวกัววีกวีกวีก น็อตวีกเจ็กวาน
ที่วานมุนเหยลงอันนี้
ก็ได้จำว่ะกัวสันได้อยู่คอนกัว คอนกัวไปจำ อืม
ขึ้นกล่องขึ้นกล่อง
โอ้
ครับจะรอ จะรอตัวนี้สมุนใจเนาะ จะรอสมุนใจเนาะกันฮะ
ยาวเลย
เดี๋ยวจะเออชม
ตัวต้องโคลน
ไปยัง
จำจำไปโดนสไลด์มัน
เฮ้ย
ตัวเองอยู่ตรง
ดอกเครื่องมือนะวะ
เคลียร์สายให้หมด อันนี้เราต้องยิงสุดเหล็กไว้แล้ว
ช่วยเจียอย่าด่าขัดบนเป็นเบี้ยด้วยตั้งหลัง เออ แกคงแบน
โอ้ยเน้นจะเราเหรอ
เน้นย้อนเนี่ย
ขายนะครับขายคาบู คาบูขายคาบูบีดบีดเลย บีด คาบูบีดขาย ร้อยห้าสิบบาท เอาไป
ตีเริ่ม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 
โครงครับโครงโครงขาย โครงขาย ห้าสิบบาทโครง ลวกแบบเทน้ำเททาเลย
ห้าสิบบาทจะตกแปลงที่จักรยานจริงเลย
ล้อแม็กล้อแม็ก ล้อแม็กสองข้างเอาไปห้าร้อยพร้อมยางเยอะ นั่นหลวบันถอกมานั่นเอง สนใจติดต่อมา